กินยาป้องกันลิ่มเลือดอยู่แล้วจะไปทำฟันต้องหยุดยาไหม สวัสดีครับ ผมหมอหลาม ผมเป็นหมอหัวใจนะครับ ยาป้องกันลิ่มเลือดก็คือยาที่ป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือดนะครับ เรามักจะกินในกรณีที่เรามีโรคหัวใจและหลอดเลือด มันจะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้มีหลอดเลือดตีบและตันเฉียบพลันนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นยาป้องกันลิ่มเลือดนะครับ เวลาเรามีบาดแผล มันก็จะเกิดลิ่มเลือดยาก แล้วเลือดก็จะหยุดยาก จึงมีความกังวลครับว่าถ้าเราจะไปมีบาดแผล เช่นเราจะไปผ่าตัด หรือเราจะต้องทำฟันเนี่ย เราควรจะทำตัวยังไง ก่อนอื่นผมขอแบ่งยาป้องกันลิ่มเลือดออกเป็นสองกลุ่มก่อนนะครับ กลุ่มแรกก็คือยาต้านเกล็ดเลือด ยาต้านเกล็ดเลือดเนี่ยจะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เกล็ดเลือดมาเกาะกันนะครับ เรามักจะได้กินในกรณีที่เรามีโรคหลอดเลือดตีบ เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ไม่ว่าเราจะรักษาด้วยการกินยาอย่างเดียว การทำบอลลูนใส่ขดลวด ขยายหลอดเลือดหัวใจ หรือการผ่าตัดบายพาส อีกกรณีหนึ่งที่เรากินยาต้านเกล็ดเลือดกันบ่อยๆ ก็คือโรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับ ยาในกลุ่มนี้เนี่ยตัวที่ดังที่สุดตัวที่เรากินกันบ่อยที่สุดก็คือแอสไพรินครับ นอกนั้นเนี่ยจะมียาที่เป็นคล้ายๆน้องของแอสไพรินอีกสามตัวนะครับ ก็คือ clopidogrel prasugrel แล้วก็ ticagrelor ครับ ยาป้องกันลิ่มเลือดกลุ่มที่สองก็คือยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับ ยากลุ่มนี้เนี่ยเป็นยาป้องกันไม่ให้สารช่วยแข็งตัวของเลือดเนี่ยทำงาน ยากลุ่มนี้เราจะได้กินในกรณีที่เราเคยมีลิ่มเลือดในหัวใจ หรือในกรณีที่เรามีหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิด atrial fibrillation หรือเราเคยมีโรคหลอดเลือด หรือเราเคยมีลิ่มเลือดอุดตันที่ขาหรืออุดตันที่ปอดนะครับ ยากลุ่มนี้เนี่ยจะมีทั้งเป็นตัวดั้งเดิมอย่างชื่อวอร์ฟาริน หรือเป็นยากลุ่มใหม่ที่เราเรียกกันว่า NOAC นะครับ ยากลุ่มใหม่ที่เราเรียกว่า NOAC เนี่ยก็จะมียาอยู่หลายๆตัวนะครับ เช่น apixaban rivaroxaban ต่อไปก็จะคุยถึงหัวข้อที่เรามาคุยกันในวันนี้ครับ ก็คือถ้าเราไปทำฟันแล้วเรากินยาพวกนี้อยู่เนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้าง ขอเริ่มด้วยยาต้านเกล็ดเลือดก่อนนะครับ อ้างอิงจากสมาคมหมอโรคหัวใจกับสมาคมหมอฟันของอเมริกานะครับ เขาบอกว่าถ้าเรากินยาต้านเกล็ดเลือดอยู่ ไม่ว่าเราจะกินหนึ่งตัวสองตัวเนี่ยเราสามารถไปทำฟันได้เลย ไม่จำเป็นต้องหยุดยา เขาให้เหตุผลสามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือถ้าเราหยุดยามีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน โดยเฉพาะในกรณีที่เราเคยทำบอลลูนใส่ขดลวดขยายหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ มันก็จะมีลิ่มเลือดไปเกิดขึ้นบริเวณที่ขดลวดที่เราเคยซ่อมกันไว้ ถ้าเราเกิดกรณีดังกล่าวเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งนับว่าสูงทีเดียว สาเหตุที่สองที่เขาให้กินยาต่อก็คือ ถ้าเรามีเลือดออกจากการทำฟันในขณะที่เรากินยาอยู่เนี่ยภาวะเลือดออกนั้นเนี่ยคุณหมอฟันเขาสามารถหยุดภาวะเลือดออกนั้นได้ด้วยวิธีบางอย่างนะครับ เช่นอาจจะเย็บแผลหรืออาจจะใช้ยาบางอย่าง ภาวะเลือดออกนั้นไม่รุนแรง เหตุผลข้อที่สามครับ มันมีงานวิจัยครับ งานวิจัยที่บอกว่าไม่ว่าเรากินยาต้านเกล็ดเลือดหนึ่งตัวอยู่ เรากินสองตัว หรือเราไม่กินเลยแล้วเราไปทำฟันเนี่ย ภาวะเลือดออกหลังทำฟันเนี่ยจะเลือดออกได้เท่าๆกัน ทั้งสามข้อก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องหยุดยาก่อนไปทำฟันนะครับ ต่อไปจะพูดถึงยาป้องกัน การแข็งตัวของเลือดนะครับ ยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดเนี่ยผมก็จะอ้างอิงจากสมาคมหมอฟันของอเมริกาเช่นกัน เขาแบ่งเป็นสองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือกรณีไปทำฟันที่มีโอกาสเกิดเลือดออกไม่มาก อย่างเช่น ฉีดยาชา อุดฟัน จัดฟัน หรือถอนฟันน้อยกว่าสามซี่ ถ้าเรากินยาต้านการแข็งตัวของเลือดแบบดั้งเดิมหรือวาฟารินเนี่ยเขาแนะนำให้เจาะค่า ไอ เอ็น อาร์ ก่อนทำฟันสามวันนะครับ ขอพูดถึงค่า ไอ เอ็น อาร์ ก่อนนะครับ ค่า ไอ เอ็น อาร์ ก็คือค่าที่ตรวจดูการแข็งตัวของเลือด ค่า ไอ เอ็น อาร์ เนี่ยเราจะตรวจเป็นประจำนะครับ เพื่อดูประสิทธิภาพของการรักษา ปกติเราต้องการค่า ไอ เอ็น อาร์ อยู่ระหว่าง สองถึง สามจุดห้า นะครับ ถ้าก่อนทำฟัน สาม วัน ค่า ไอ เอ็น อาร์ ของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็คือน้อยกว่า สามจุดห้า เราสามารถไปทำฟันได้เลยครับ ไม่ต้องหยุดยา แต่ถ้าค่า ไอ เอ็น อาร์ มากกว่า สามจุดห้า เราคงจะต้องเลื่อนการทำฟันออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ปรับยากันอีกที แล้วคุณหมอเขาก็จะนัดมาเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนถ้าเรากินยาต้านการแข็งตัวของเลือดชนิด โนแอค เราสามารถทำฟันได้เลยครับ ในกรณีที่เป็นการทำฟันที่ความเสี่ยงในการเลือดออกต่ำ ทำฟันได้เลยนะครับ ไม่ต้องหยุดยา ส่วนในกรณีที่การทำฟันน่ะมีความเสี่ยงในการเกิดเลือดออกสูง เช่น จะต้องถอนฟันมากกว่าสามซี่ ในกรณีนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องมาหาคุณหมอที่ทำการรักษาเรื่องยาต้านการแข็งตัวของเลือดก่อนนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องปรับยารวมถึงเราอาจจะต้องฉีดยาต้านการแข็งตัวของเลือดแทนการหยุดยาด้วย สรุปนะครับ ถ้าเรากินยาต้านเกล็ดเลือดอยู่ แล้วเราจะไปทำฟัน เราสามารถไปทำได้เลยไม่ต้องหยุดยา แต่ถ้าเรากินยาต้านการแข็งตัวของเลือด เราควรจะต้องมาพบคุณหมอที่ให้ยาต้านการแข็งตัวของเลือดก่อนนะครับ ให้คุณหมอเขาประเมินความเสี่ยงในการเกิดเลือดออกกับความเสี่ยงในการหยุดยา สุดท้ายนี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นการดีนะครับ ที่เราควรจะรู้ว่าเราเป็นโรคอะไรอยู่ และเรากินยาอะไร รวมถึงเราควรจะรู้ในสถานการณ์บางอย่างนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องการทำฟัน เพราะว่าเราจะต้องอยู่กับโรคและเราจะต้องอยู่กับยากลุ่มพวกนี้ไปอีกนานนะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับชีวิตเรานะครับ ที่เราจะได้รู้เรื่องนี้ก่อน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ